เมื่อคืนเด้อค่ะ ฝนตกแห้งบัดน้ำได้ท่วมตลาดเป็นเป็นบางจุดค่ะ พอดี ผู้จัดตลาดนะคะ ลงทุนทุ่มทุนสร้างค่ะ เอากระคุมาสาน้ำออกค่ะ พี่น้องจักหน่อยก็ได้ปล่อยปลาค่ะ ณ ตลาดนัดบ้านโนนท่อนนะคะ ตำบลโนนท่อน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ฝนตกปานใดก็ได้ขายค่ะย้อนว่าเพิ่นทุ่มเทกับเฮาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ พี่น้อง คักห่มกับบ่กั้ง หมวกใบเดียวค่ะ ค่าคิมแต่ละเดือน <laughs>
มีฮอดมีฮอดหวกแหม่ ตรงนี้ แม่หวกคือหลายเถอะบัดเนี่ย สาออก
บ่แม่นมีแต่หม้องนี้หม้องเดียวเด้อค่ะ
นี่ต้น
หลายหม้องค่ะ
นี่ต้นแม่ค้านี่ต้นแม่ค้าครับให้เพิ่นได้ขาย
เดี๋ยวสิพาย่างไปสาออกให้มันเบิดซุหม้องค่ะ
ไป ไปครับพี่นะนี่ต้นเดี๋ยวให้เพิ่นได้แหงเพิ่นมันสิได้นั่นนั่นน่ะเห็นบ่
ค่าแรงสามร้อยจ้ะเฮ็ดงานสามพันค่ะ
ก็บ่ดีแต่ว่า อันนี้สาดไปนี่ได้บ่เนาะ
อันนี้ก็ได้เพราะว่าบ่มีคนมาลง
สาดไปพุ่นเนาะ พูดเนาะ
อันนี้บ่มีคนบ่มีคนมาลง ยินดีต้อนรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะคะ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง สู่ชีวิตแต่ว่าชีวิตสู่กลับ
สู้ไปด้วยกันครับสู้ไปนั่งกันพี่น้อง
ร้านซูชิเพิ่นมาก่อนหมู่ค่ะ บ้านเพิ่นอยู่ไกล สถานที่กว้างค่ะ เบิ่งได้เด้อค่ะ บ่แฉะค่ะ ขายของดี
ปลาตัว แน่นอนตัว เดี๋ยวเดี๋ยวหาปลาก่อนเด้อวันนี้เด้อ มีปลาบ่วะ
ฝวนเบิ่งเลาโลดรองเท้าก็บ่ใส่ค่ะ
มีป่าบ่เนาะบ้านนี้มีป่าบ่
นี่นะครับเสี่ยเจมส์กับเจ๊ตูนนะครับผมดับเบอร์ห้าสองทายาทปั๊มน้ำมันสอทรัพย์ทวีและที่ดินกว่าหมื่นไร่นะฮะ และทรัพย์สินมากมายนะครับทั้งเรือดำน้ำเรือบินยานอวกาศนะฮะโอ้โห ต้องเสี่ยเจมส์กับเจ๊ตูนเท่านั้นนะครับผม
โอ้ยเหม็น
แหงบ้านนี้บ่มี
เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์จ้า
ขอบ
สบายดีชาแนลนะคะ
ขอบคุณหลายๆ อาพี่อาพี่บ้านนี้ ไอ้บวกนึงบวกนึง เอาบวกมีน้ำเนาะ
รอบนี้หมดแก้วเราเว้นระยะห่างด้วยนะครับผม
สาเอาไปผุด
เขาบอกว่าโควิดนะครับ วันนี้ตรวจปอดยังไม่เจออะไร แต่ทำไมตรวจหัวใจถึงเจอแต่เธอนะฮะสาวๆ
แน่
สวัสดีทักทายต้อนรับเสี่ยแจ็คด้วยนะครับผม เสี่ยแจ็ค number ห้าห้า เรียกได้ว่าส่งโจรแต่โอนไว อยากได้เท่าไหร่ขอน้องบอกว่า
จะไม่กินซ่อนบ่นี่
อืม
ลูกสี่เมียเจ็ดยังปั้มไม่สำเร็จ
แม่น มีฮอด ฮวก
ทักทายพี่น้องนะคะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ไม่สำเร็จอีกห้าคนเลยใช่ไหมเสี่ยแจ็คฮะ
ให้พ่อค้าแม่ขายได้มาขายของดีๆเนาะเอ่อตลาดบ้านท่อนครับ ต้อง เฮ็ดให้พ่อค้าแม่ขายขายได้สบายใจ มีสิ่งใดที่ เพิ่นได้ลงสบายใจแม่นขายบ่ได้เพิ่นก็เพิ่นก็ดีใจได้อครับให้เฮาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วครับ อย่าลืม กดกดไลค์ กดเอ่อปักเอียก็ Subscribe
เดี๋ยวเจอเสี่ยแจ็ค
ซับสไครต์
ให้นำแน่ครับถ้าถูกอกถูกใจคือก็เอาแบบนี้แหละครับฮักกันไว้ดีกว่าชังกันทุกคนครับที่เข้าตลาดบ้านโนนทอนครับ ขอบคุณกันหลาย ๆ
บ๊ายบาย
โอเคครับ